สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วกับรายการ Theบูซ่ารีวิวเกมมิ่งครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกรียน Run for Beast ในเซิร์ฟเวอร์ Cosmo กันนะครับ แต่ว่าอยู่ในกรงแบบเนี้ยนะครับ แบบนี่เห็นไหมครับ runner เขารอผมตั้งนานแล้วผมก็เหลือคนเดียวฮะ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับ เรานะครับ ตังเก้าร้อยเจ็ดสิบแล้วเห็นไหม ผลจากการเล่นอย่างผมเนี่ยแหละนะ ขอให้ไม่เป็นบีแต่ต้องเลือกห้องที่มีแบบ เข้าคนแรกไม่มีสิทธิ์เป็นนะครับ อ่าผมเข้าห้องแวมไพร์บึ๊บนะครับ เราก็รอมันเริ่มไปนะครับ หวย หน้าจอ ซี พี ยู ผม Core ไอ สาม นะครับ เราทำแบบนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับ ตัวติดอยู่ข้างบนตรงห้องสามไป ไปต่อ หมัดแวมไพร์นี่เล่นง่ายนะครับ ขอให้กระโดดเก่งอ่ะ คุณก็ผ่านแล้วผมไม่สนเรื่อง ถ้าผมเดินช้าสุดผมก็ไอ้นี่ได้เลยนะครับ เข้ากรงได้เลย ไม่ไหวละ <laughs> นี่นะครับ พอตกไปนะครับ ก็ทำแบบไหนก็ได้นะครับ อยู่ในกรงนี้นะครับ น่า โอเคนะคะ ก็จบกันเพียงไปเท่านี้นะสำหรับการเข้ากรงนะคะ และคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมครับ บ๊ายบาย เออ บ๊ายบายดิ ทำไมไม่ยอมปิดคลิปวะ?